ฮัลโหลพี่ตัง
เออ
มีบัตรไหมพี่
ทำไรวะ
ผมอยากลองพี่อยากลองกับรุ่นใหญ่อะพี่มีบัตรไหม
เอามา
อุ้ย
อะไรวะเฮ้ย
ผมอ่อนให้พี่ผมยังไม่ได้เอาจริง โอ้โหมันกระตุกตลอดมันเป็นยี่อะไรวะ
เฮ้ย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 
ซื้อขายไอดีเกมหรือบัตรเติมเกมต้องที่นี่เลย ขั้นเทพ.in.th ลิงก์อยู่ใต้คลิป
ฮัลโหลพี่ตัง
เออ
มีบัตรไหมพี่
ทำไรวะ
ผมอยากลองพี่อยากลองกับรุ่นใหญ่อะพี่
รุ่นใหญ่ใครวะ
พี่ไงพี่ผมอยากลองกับพี่มีบัตรไหม
อยากลองยี่อะไร
ไม่ลองไงผมไปฝึกไอ้นี่ไงไปฝึกมา
เอ้ยอยากลองถ้าแพ้เสียบัตรเปล่าเอ้ยถ้าแพ้เสียตังค่าบัตรเปล่า
โอ้โหกี่บาทอะพี่บัตรกี่บาท
บัตร50 50บัตรกูขายแพงเครดิตแน่นบัตรละ 50
โอ้โหร้านพี่นี่ขายแพงกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาเลยนะพี่
อ๋อเฮียก็
ร้านอื่นนี่ 5 บาท
เครดิตแน่นไงเครดิตแน่นไงเจ้าเปล่าไอ้ถ้ามึงมั่นใจกลัวอะไรวะถ้ามึงชนะเออกูก็ไม่เสียค่าบัตรไง
แต่ค่าบัตรนี่แน่นนะพี่แน่นเกินนะพี่
<laughs> เจ้าเปล่าเจ้าเปล่า
หามาลองก็ได้พี่ลองก็ได้
เอามา
กระตุกกระตุกกระตุก
เอาตุกตุกเหรอตุกเหรอเอ้ย จะเพิ่มเรื่องก็บอกนะครับเฮ้ย
ไม่โดนเลยพี่ไม่ยิงไม่โดนตัวเลย
เพิ่มเลือดก่อน พร้อมแล้ว เฮ้ยยิงไม่โดนเลยวะไอ้เหี้ย จะตายแล้วไอ้เหี้ยอัดตัว
ไม่โดนหัวพี่เลี้ยงหัวแล้วเลี้ยงหัวแล้ว หัวแตกพี่หัวแตกอันนี้ไม่โดนตัว
กูไม่ตั้งไอวอลเฉยแหละวอร์มเสร็จยังอ่ะวอร์มเสร็จยังเฮ้ย
เว้ย
เขาต้องยิงกันแบบเร็วๆอย่างเงี้ยไอ้น้องเข้าใจป่ะเข้าใจป่ะ เรียนแบบเยี่ยไม้ไหมเนี่ยไอ้สัตว์ยิงกูตรงนี้เนี่ยนาย ลองนั้นแหละไปลองที่โล่งๆดิไปลองที่โล่งๆ มา
อุ้ย เฮ้ย โอ้ยโดนอีกแล้วทุกคนไม่ไหวว่ะ
อะไรวะเฮ้ยอะไรวะเฮ้ย
ผมอ่อนให้พี่ผมยังไม่ได้เอาจริง
สักทีดิแบบอยากโดนที่หัวเฮ้ย
มาตาเนี้ยเม็ดเดียวเลยพี่
ขึ้นมาเลยครับรอที่มุมอยู่ครับ มา
แล้วมันก็ตุกว่ะพี่เดี๋ยว
เดี๋ยว
พี่หายละ มันกระตุกตลอดมันเป็นยี่อะไรวะ
เฮ้ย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 แพ้กระตุกแล้วโอ้โห โอ้กระตุกอ่ะ เฮ้ยเหี้ย ขึ้นมาดิครับขึ้นมาดิครับ โอ้โหตัวแตกมาหนึ่งมาหนึ่งมาหนึ่งสัตว์เพิ่มเลือดก่อน
แม่งเอ้ย เกียร์แม่งกากอ่ะพี่จริง
เอาเฮ้ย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 อะไรครับเนี่ยเฮ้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 ยอยากลองกันรุ่นใหญ่เฮ้ยมันคนละรุ่นมันคนละรุ่นไอ้น้อง
ผมออกดีแป๊บนึงนะพี่ตังผมว่าเครื่องมันกระตุกอ่ะพี่
ได้ได้ได้ออกนิดออกนิดอ่ะ ออกนิดเหรอวะเฮ้ยเย้ ออกดิดอ่ะให้ออกดิดอ่ะให้ออกดิดอ่ะให้อืมอืมอืม เอ้ย โอ้โหเฮ้ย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  ไอสัตว์เม็ดเดียววันนี้หัวร้อนแล้วมั้งเนี่ยไอสัตว์เอ้ยเรียบร้อยบัตรสร้างห้อง50ยูฮู อยู่ดีๆอยากหาเรื่องเสียตังค์ไอสัตว์ มาออกมาออกมาออกมา อุ้ย หลบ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  โอ้ยติดติด เอายังไงยังไงเอามายิงไม่ยิงยังไม่ยิง <laughs> ยังไม่เห็นกู เฮ้ยปั๊มโอ้โหหัวกูแตก ไอ้เหี้ยยิงศพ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  เออ อุ้ยปุ้ม เจ็บเจ็บสิเจ็บเจ็บ เฮ้ยปุ้งโอ้โหมันเอาแล้วเฮ้ย มันเอาแล้วอ่ะอย่าลูกยืนแอคยืนแอคไอ้สัส <laughs> อย่าลูกอย่าลูกเอาแล้วว่ะเฮ้ยเด็กมันเอาแล้วนะ จุ๊บอุ้มโอ้ยหลอนหลอนหลอนไอ้เหี้ย เฮ้ยมันไม่ล็อกว่ะ อุ้ยตัวแตกไอ้เหี้ย นั่งเพิ่มเลือดกันตัวนั่งแตก อาจารย์ยืนแอคหน่อย เอ้ยได้บัตรสร้างห้องแพงครับ เดิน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  เด็กมันห้าวเด็กมันห้าวไงเด็กมันห้าว